จากที่ได้ทดลอง ไฟ สีส้มไล่ยุง เอามาแขวนตั้งแต่1 ทุ่ม ช่วงฝนตกนะครับ ตอนนี้2 ทุ่มครึ่ง ตอนมาแขวนใหม่ๆยุงแบบอย่างเยอะมาก ยุงสุพรรณศรีประจันขึ้นชื่อมากครับดุแล้วก็ชุมที่สุด เพราะว่ามันมีแหล่งน้ำ พอแขวนไปได้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยกลับมาดูอีกทีหนึ่ง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับยุงหายไปเลย ยังมีตัวแมลง สี่ห้าตัวบินไปบินมาแค่นั้นเองนะครับส่วนยุงนี่หายเลยครับ ถึงจะช่วยไม่ได้มากไม่ได้ 100% ผมว่า 90% ก็โอเคครับ แขวน บริเวณบ่อหนู เล้าไก่ คอกหมู ช่วยได้เยอะครับ หลอดไฟ พลังงานโซลาร์เซลล์ใช้ไฟจากฟ้าครับค่าไฟ0 บาท คิดว่าคุ้มครับ